แน่ๆมาพบกับมดนะคะในกินเข้าไป วันนี้จะมารีวิวค่ะ พอดีเพื่อนขาหนู จะเป็นตัวนี้วันนี้จะมารีวิว เป็นปลาแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ แล้วก็กุ้ง ดองซีอิ๊วค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง จะอร่อยเลิศแค่ไหน ค่ะ ก็จะบอกว่า น่ากินมาก น่าทานมากนะคะ เป็นแบบนี้ เนื้อแน่น เนื้อเยอะนะคะ สมราคา นี่ อันนี้จะเป็นน้อง ว้าย หก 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 นี่จะเป็นน้องนะคะ เราจะมาชิมกัน ก็จะให้น้ำจิ้มมาสองถ้วยเนอะ แถมสาหร่ายมาให้ด้วยนะ ลองดู หอมนะคะ หอม ใส่น้องเข้าไป ขออนุญาตใช้มือนะ ขอลองเป็นแซลมอนก่อน น้ำจิ้มเด็ดค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวเรามาลองน้องกุ้งกัน น้องกุ้งเขาจะมีหางอะ ขออนุญาตแกะหางก่อน
5 minutes later.
แต่ได้ถ้ามีข้าวนี่ work เลยนะคะ ขออนุญาต น้ำจิ้มเด็ดมากค่ะ เขาบอกว่าจะอะไรจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำจิ้มเลยจริงๆ ลองผสมกันนะคะ ไม่แกะแล้วคุณหาง นี่ใกล้ๆ ขออนุญาตนะคะ อร่อยมาก สุดยอด สะอาด สะอาด อร่อย ราคาไม่แพง ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสั่งซื้อที่ Facebook นี้ได้เลยค่ะ